อัปเดตกราฟราคา ZIL หลังทำให้คนถือ ZIL นั้นเป็นเศรษฐีหลายราย และอัปเดตตัวของ Alpha เป็นยังไงบ้างนะครับ เขียวมาขนาดนี้น่าซื้อไหม เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับสำหรับใครที่เป็นเพื่อนใหม่นะเพิ่งตามมาช่องเราครั้งแรกเลยเนี่ยเติ้ลแนะนำนะครับ ตัวของ playlist สอนเทรดเปลี่ยนบิตคอยน์ให้กลายเป็นเมฟนะครับ ในหน้าของ YouTube ผมเลยนะครับ ตรงนี้อ่าสำหรับใครที่เทรด spot หรือเทรด future อยากได้พื้นฐานดู playlist นี้นะครับเดี๋ยวแปะไว้ที่รูปมุมขวาบนนะครับ ขายบ่อยยิ่งกว่าขายคอร์สอีกนะครับ <laughs> คอร์สยังไม่มีเลยนะครับ ขายแต่ playlist เนี่ยดูฟรีดูเข้าไปนะครับ ดูจนเข้าสมองอะไร ส่วนใครเทรด future นะสายซิ่งสายเสี่ยงนะครับ มาดูว่าเทรดยังไง ไม่ให้เจ๊งด้วย playlist ตรงนี้นะครับ เป็น Money Management จัดเต็ม สาม คลิปนะครับ รายจ่ายที่คุณต้องมีนะครับ หลักหมื่นหลักแสน ผมให้คุณฟรีๆนะครับ ไม่เก็บสักบาทไปลองแลกเปลี่ยนกับผมดูนะว่าผมมีแนวคิดการเทรด future อย่างไรบ้างนะครับอ่ะเข้าสู่ตัวของการวิเคราะห์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวของ ZIL ก่อนแน่นอนครับ ที่มันพุ่งขึ้นมาหลายๆคนก็คาดการณ์ว่าเป็นตัวของ งานนี้ไหมนะครับ เป็นของ Metapolis ไหมนะครับ เกิดวันที่สองใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ก็ มาปุ๊บนะครับ ดีดปั๊บ โอ้โห คุณดูดิ เดี๋ยวนะคุณดูแบบแท่งคือแบบโหดมากนะครับ ก็ขึ้นมากันแบบ ห้าร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เข้าสู่การวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์กราฟสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกผมจะใช้เรื่อง Elliott Wave เนี่ยในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงผมไม่ใช้ความรู้พื้นฐานที่ผมวิเคราะห์เองอยู่แล้วเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับ ทุกครั้งที่ผมใช้เรื่อง Elliott Wave ผมจะบอกเสมอว่าผมเป็นมือใหม่หัดนับ wave นะครับ ดังนั้นเวลาที่ผมนำเสนอเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้ ถ้าเพื่อนๆมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ หรือว่าผมทำอะไรพลาดไปในเรื่องเรื่องนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เพราะโลกของการลงทุนนั้นความคิดเห็น ไม่ตรงกันเสมอนะครับ ถ้าตรงกันทุกเหมือนกันในโลกเนี่ย จะมีใครขาดทุนด้วยหรอไหม ทุกคนบอกว่าขึ้น ทุกคนก็ซื้อ แล้วเราบอกว่าเอ้ยกราฟลงแล้วทุกคนก็ขาย แล้วใครมันจะได้กำไรให้ฉันขาดทุนวะ รู้ออกไหมนั่นก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เจ้าตัวของ ZIL เองเนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ยคือเป็นการจบรอบจบ wave สองใหญ่กำลังจะขึ้นสามใหญ่นะครับ โดยที่เราก็มาประกอบดู เอ๊ะจบหนึ่งลง A B C ใช่ปะผมก็ดูซิ เอ๊ะ ขา C เนี่ย พอจบตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ช่วง ยี่สิบสอง กุมภาเนี่ย มันมี อะไรบ้างนะครับ ที่บอกว่าฉันน่าจะจบแล้ว อ่ะ มาดูกัน ปุ๊บ ดูจากภาพ time frame day เราเห็นอะไรไหมภาพ time frame day เนี่ยเราเห็นตัวของ bullish divergence เห็นไหมอ่า bullish divergence ตรงนี้ นี่ bullish divergence ราคาทำ low ที่ต่ำลงอ่าราคาทำ low ที่ต่ำลง แต่โมเมนตัมทำ low ที่สูงขึ้น ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ตรงนี้เป็น bullish divergence หรือเปล่า อ๋อ เป็น bullish divergence หรือเปล่า ก็อ่ะ เกิดขึ้นปุ๊บ ก็เริ่มแล้ว เริ่มมีอะไรครับ เริ่มมีสัญญาณที่ดีคือมีอาการยก low ขึ้นมา พอยก low ปุ๊บนะครับ นู่นเลยนะครับ ดีดทะยานฟ้าไปเลยนะครับ ดีดทะยานฟ้าไปเลย <laughs> เออ เนี่ยนะ ดีดไปเลยนะครับ แล้วเลยก็เลยมองว่าชุดนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย ชุดนี้ที่กำลังจะขึ้นมานะครับ ขึ้นไปถึงช่วงของ ศูนย์จุดสองสาม เนี่ย แล้วเริ่มมีการพักตัวลงจาก Divergence ด้วยนะครับ นี่จาก Divergence ก็มีนะ เห็นไหม ทำไมผมมองว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจบคลื่นห้าแล้ว เพราะคุณเห็น Divergence ภาพ Time Frame Day ปะ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าราคาทำ high ที่สูงขึ้น แต่โมเมนตัมทำ high ที่ต่ำลง แบบเนี้ยเรียกว่า bearish divergence ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณการจบรอบของ wave ห้า ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าย่อยในภาพ สี่ ชั่วโมงเองเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะ สังเกตเห็นทั้ง divergence นะครับ ทั้งรูปแบบของแท่งเทียนนะ ที่ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ ว่าอุ้ยเดี๋ยวตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ส่งสัญญาณมาแล้วว่า เฮ้ย เฮ้ย น่า น่าจะเริ่มลงแล้วไหมนะครับ ZIL ตอนนี้ผม bias ว่าน่าจะจบ wave ห้าแล้วนะครับ น่าจะจบ wave ห้าแล้วที่จบจริงจบหลอกเนี่ยไม่รู้หรอก แต่ว่าตรงเนี้ยปลายเทรนและมี bearish divergence เกิดขึ้นมาแล้ว ก็คิดว่าไม่ได้มองขึ้นนะครับสำหรับตัวของ ZIL ผมมองลงนะครับ โดยที่อาจจะเป็นแบบนี้นะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็คือเขาเนี่ยจบห้ามาใช่ไหม จบห้ามาก็คือจบหนึ่งใหญ่เดี๋ยวผมดูก่อน ผมนับถูกเปล่าวะ อ่า ใช่ใช่ ขึ้นมาเนี่ยจบหนึ่งใหญ่ปุ๊บ แล้วก็เป็นไง ลง A B C ใช่ปะถ้ามันไม่ขึ้นต่อแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นต่อแล้ว ผมก็มาประมาณการต่อว่า ถ้าเกิดจบรอบแล้วจริงๆ โดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันตรงนี้มันคือยอดแล้วไหมนะครับ มันก็ต้องรอกราฟเฉลย แล้วมันน่าจะย่อมาถึงตรงไหนล่ะ ถ้ามันจบรอบจริงๆ อ่า อาจจะเป็นประมาณนี้ไหม เวลาที่กราฟเนี่ยจะเป็นคลื่นหนึ่งลงสองใหญ่เนี่ย เขาก็จะมักจะมาช่วงนี้เนี่ย ห้าสิบหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงของ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม อ่ะ อาจจะตีกรอบช่วงนี้ก่อนไหมนะครับ ถ้าเกิดเรา เอา หน้ากราฟมาดู เราจะสังเกตเห็นว่าตัวของ ZIL เองเนี่ยมีการสร้างฐานที่ประมาณช่วงของ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยก็สอดคล้องกันพอดีเลย แล้วก็เลยมโนว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดจะลง wave สองเนี่ย ต่ำๆเนี่ยก็คงจะเห็นกันราคาราวๆ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญนี่แหละนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะว่า wave ห้านี้ผมก็ไม่ได้แน่ใจนะครับ ว่ามันจบรอบแล้วไหมนะ ก็มโนไว้ก่อนว่ามันจบรอบแล้ว เพราะเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยยอดเนี่ยขึ้นสามกับขึ้นห้าเนี่ยมันมี divergence อาจจะเป็นการจบรอบแล้วนะครับ ก็ ระมัดระวังกันให้ดีนะครับ แล้วต่อมาเลยคาดการณ์ต่อว่าโอเค ถ้ามันลงแบบปกติเนี่ยจบแล้วแบบปกติมาลงเป็นขึ้นสองลงมาตรงนี้อ่าขึ้นสองลงมาตรงนี้ คาดการณ์ว่าน่าจะลงมาได้ถึงช่วง ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญ ดังนั้นผมก็จะไม่ได้มองว่ามันน่าจะขึ้นต่อแล้วนะครับ ดังนั้นระมัดระวังด้วยนะ โอเคแหละยกเว้นว่าคุณจะเล่นตอนที่มันลง A ขึ้น B เนี่ยซื้อถูกขายแพง ตรงนี้ก็ได้แต่ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ นี่คือตัวของ ZIL ย้อยย้อนกลับมาแล้วครับ กลับมาเรื่องพื้นฐานพื้นฐานของเราบ้าง พอเรามองในเรื่องของพื้นฐานเองเนี่ย ZIL เราเห็นอะไรครับ เราเห็น Divergence ใช่ไหมจากภาพ Time Frame Day แต่เราเห็น Divergence ปุ๊บ เราจะยังไม่ซื้อจนกว่าจะ break trend line และเราก็เห็นเพิ่มเติมว่าไอ้ ZIL เนี่ยมันวิ่งมาเป็นอะไร วิ่งมาเป็นสามเหลี่ยม เบรกปุ๊บสัญญาณเข้าซื้อรอบนี้ที่ดีที่สุดเลย คือตอนที่มัน break out ช่วง ศูนย์จุดศูนย์สี่ นี่คือจุดแรกครับ ที่ใครเฝ้า ZIL ใครเป็นสาวก ZIL เนี่ย รอคอย นะครับ รอคอย ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่สาวกแบบนี้นะซองรักฉันรับไม่ไหวนะไม่ใช่นะคนละ ZIL นะครับ <laughs> มันวงดนตรีนะนี่มันเหรียญนะครับ เออ พอเกิดเกิด divergence ตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ย เกิด divergence ไม่พอว่ะ มันเป็น rejection หลายคนก็อาจจะไม่ได้เข้าซื้อตรงนี้ หลายคนก็อาจจะเข้าซื้อตอนที่มัน break out ช่วงนี้ไปเห็นไหม เป็นการอะไร break retest เด้งโอ้โห โคตรสวยครับ ตรงเนี้ยคือจุดซื้อ เป็นต้นทุนที่หลายๆคนเนี่ยซื้อกัน อืม แล้วพอขึ้นไปปุ๊บนะ พุ่งทะยาน พุ่งทะยานจนกระทั่ง break trend line นี้ด้วย คุณเห็นปะ break trend line เนี่ยเห็นไหมมีการเบรกมีการแบบ ชะลอตัวตรงนี้นิดนึง เป็น trend line ตั้งแต่เนี่ยกันยาปีที่แล้วนะครับ ตีลากลงมาเนาะ พอหลุด trend line นี้ไปแล้วก็ดูตามทรงกราฟและในภาพใหญ่ เฮ้ย มีแนวรับ มีแนวต้านไหนบ้างวะ อ่ะ เราลองดูช่วง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้าหก ที่เป็น all time high เฮ้ย ก็มองเป็นแนวต้านได้ แสดงว่าอะไร ปัจจุบัน เราเห็นแล้วนี่ ว่ามันขึ้นมาทิ้งไส้เทียนเนี่ย เหมือนมาแท่ง rejection ช่วงราคา ศูนย์จุดสอง และเกิดทั้ง แท่งเทียน rejection แท่งเทียน engulfing ว่าเห็นไหมเนี่ย engulfing เกิดขึ้นแล้ว ก็มีมุมมองว่าลงพร้อมกับอะไรครับ พร้อมกับมี divergence ในภาพ สี่ ชั่วโมง เนี่ย ก็เริ่ม bias แล้วถ้าเราความรู้พื้นฐานมามาเชื่อมโยงเนี่ย เราก็สังเกตเห็นว่า โอเค จุดเนี้ย ZIL น่าจะจบรอบแล้ว เพราะอะไรเราตอบได้ว่า หนึ่ง มี divergence สอง เราเห็นแนวต้าน ศูนย์จุดสอง เราเลยตอบได้ว่าน่าจะจบรอบแล้ว แล้วถ้ามันไม่ได้จบรอบล่ะ มันก็อาจจะขึ้นไปถึงแนวต้าน ศูนย์จุดสองห้าหก ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นต่อได้ไหม แต่เราตอบตัวเองได้แล้วว่า ฉันมองว่าจบรอบเพราะอะไร อ่ะ แบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อมาเจ้าตัวของ ZIL เองเนี่ย พอมันจบรอบแบบนี้นะครับ พอมันจบรอบแบบนี้แล้วอย่างไรต่อเราเอาตัวของ indicator มาจับเล็กน้อยนะครับ พอเราเอา indicator มาจับเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่มัน bullish มากๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมีการลงมาพักฐานที่ อี เอ็ม เอ บ้างแหละ เห็นไหม อี เอ็ม เอ ตรงนี้ตัวที่หนึ่ง หรือ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นหลัก แล้วถ้ามันย่อมาที่ อี เอ็ม เอ แนวรับอยู่ตรงไหน ก็จะเป็นช่วงของ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เนาะ แล้วก็ช่วงของ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่เรามโนไว้น่าจะย่อมาถึงช่วงนี้ได้นะครับยังไงก็ตามใครที่รอช้อนอยู่เนี่ย ใครที่รอช้อนอยู่เนี่ย ผมว่ารอก่อนนะครับ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า ณ ตอนนี้นะครับ หรืออย่างที่เรามโนไปในเรื่องของ Elliott Wave ว่า เอ้ย ตรงนี้อาจจะจบขึ้น ห้า ไม้แล้วรอ A A B C แบบนี้ไหม เฮ้ย ย่อลงมาว่ะ แล้วมีสัญญากับตัวตรงนี้ เราเล่นขา A ไปขาย B ได้ไหมอ่ะถ้าคุณเจ๋งพอนะครับ หน้ากราฟมันง่ายมากๆเนี่ย คุณก็เล่นได้นะครับ นี่คือตัวของ ZIL คำถามคือ โอเค เราเห็นแล้วเราตอบเองได้แล้วว่าจบรอบเพราะอะไร ทำไมเราเรามองว่าลง แนวรับที่เรามองล่ะ ก็นี่ไง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นชนตั้งหลายรอบ น่าจะย่อมาถึงตรงนี้ก่อนนะ แล้วถ้าย่อลงมากกว่านั้น ก็จะคงจะเป็นช่วงของ ศูนย์จุดหนึ่ง แหละ รอสัญญากับตัวอีกทีนึง ไม่มีใครรู้ครับว่า ZIL จะย่อมาถึงตรงไหน ยกเว้นคนที่มาจากอนาคตนะครับ <laughs> ยกเว้นคนที่มาจากอนาคตเขาก็จะรู้นะครับว่า ZIL มันจะย่อถึงตรงไหน ดังนั้นย่อลงมาที่สองระดับนี้แล้ว รอสัญญากับตัวให้ดี นี่คือแผนการของ ZIL ต่อมาตัวของ Alpha กันบ้างนะครับ Alpha ณตอนนี้ผมก็นับมั่วๆนะครับ ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นของ wave เนี่ยน่าจะช่วงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการจบสองเหมือนกันกำลังขึ้นสามใหญ่นะ สมมุติถ้านับถูก ถ้า bias ถูกนะครับ สามเนี่ยอาจจะขึ้นไปได้นะครับ โดยประมาณเนี่ยก็ประมาณโหหกสิบ เจ็ดสิบเหรียญเนี่ยมีโอกาสนะครับ ขั้นต่ำๆนะ ขั้นต่ำๆก็มีโอกาสขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญได้นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านเก่าด้วยนะ เป็นแนวต้านเก่าด้วย นี่เนี่ยแนวต้านเก่า อาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้ไหมเพื่อจบรอบ อันนี้เรากล่าวๆไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าไอ้ที่คุณเห็นที่ผมตีๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะ มาสนใจภาพเล็กนะครับ ภาพเล็กเราบอกว่าจบสองใช่ปะจบสองกำลังจะขึ้นสามใหญ่ สามใหญ่ก็ต้องมีหนึ่งสีเขียวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ scope มาหน่อย ในสีเขียวหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้าขึ้นเป็นสีเหลือง เรามาโฟกัสที่สีเหลืองครับ เรามาโฟกัสที่สีเหลืองแล้วว่าโอเคใครที่ตกรถเนี่ยอาจจะต้องรอตรงนี้คือจบรอบขึ้นหนึ่งเตรียมลงสองอ่ะเตรียมลงสองตรงเนี้ยแล้วเราค่อยเข้าขึ้นรถของ Alpha นะครับเราค่อยขึ้นรถของ Alpha เนาะอันนี้คือสิ่งที่เรามโนไว้ คำถามคือแล้วไอ้คลื่นหนึ่งตรงเนี้ยจบรอบหรือยังวะ เออคลื่นหนึ่งตรงนี้จบรอบไปยังถ้าเราดูจากภาพ time frame day เนี่ยเราสังเกตเห็นว่ามีการปฏิเสธราคาแข็งแรงมากๆนะครับอยู่ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังให้ดีย่อยไปในภาพสี่ชั่วโมงครับ ตัวของ Divergence ถูกทำลายไปแล้วนะครับตัวของ Divergence ถูกทำลายไปแล้ว ก็อาจจะมองใหม่ไหมว่าเอ๊ะที่ขึ้นไปเนี่ยที่ขึ้นไปพีคตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยอาจจะเป็นสามเนี่ยขึ้นสามไหมรอลงสี่ขึ้นห้าอาจจะขึ้นไปอีกขาหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับตัวของ Alpha ที่ผมไม่รู้นะถ้าถ้าดูจากภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยผมมองว่าน่าจะขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า นะน่าจะขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า นะครับเพราะว่าถ้าเรามอง ว่า bearish divergence เนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วเนี่ยถูกทำลายจาก สัญญาณตอนนี้ไปแล้วมันทำให้ high ก็อาจจะมองว่าขึ้นไปได้อีกเล็กน้อยนะครับดังนั้นถ้าเรามองในมุมมองของ Elliott Wave เนี่ย ก็คิดว่าอาจจะขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับอาจจะขึ้นไปได้อีกไม่รู้หรอกขึ้นไปได้ถึงไหนโดยประมาณเดี๋ยวดูอีกเดี๋ยวไปดูอีกแผนหนึ่งโดยที่ใครที่ตกรถครับเดี๋ยวเรารอย่อลงมาตรงนี้ wave สองเนี่ย ย่อลงมาเป็นอะไร A B C ย่อลงมาปุ๊บเกิดสัญญากับตัว break trend line หรืออะไรต่างๆแล้วค่อยเข้าซื้อเพิ่มกันนะครับใครที่ run trend อยู่นะครับก็คิดว่า ยังขึ้นไปได้อีกนิดหนึ่งนะครับส่วนขึ้นไปได้ถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในหน้ากราฟของราคาไทยนะอ่ะราคาไทยมาดูกันนะราคาไทยมาดูกันถ้าเรามองว่า Alpha เนี่ยยังขึ้นไปได้อีกคำถามคือขึ้นไปได้ถึงไหนล่ะ อ่ะมาดูกันหน้ากราฟเอาความรู้พื้นฐานนี่แหละมาจับ เราก็สังเกตเห็นว่าช่วงสามสิบหกบาทเนี่ยมันเป็นแนวต้าน อ่ะเราก็มองไว้ก่อนเอ๊ะสามสิบหกหรือเปล่านะหรือช่วง ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ก็เป็นได้ทั้งหมดเราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนเนอะปะ แต่เรามองเราเราแค่ bias เราตั้งสมมติฐานว่า Alpha อาจจะขึ้นไปได้อีกอ่า Alpha อาจจะขึ้นไปได้อีกนะครับ โดยที่เราเห็นและสองต้านเห็นไหมเนี่ยชนปั้งปั้งชนตั้งหลายรอบเนี่ยสี่ห้ารอบหกรอบด้วยสามที่ชนราคา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทนี่คือแนวต้านแรกแนวต้านที่สองครับก็จะเป็นช่วงของ สามสิบหก เนาะช่วงของ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาท จะเป็นแนวต้านที่สองอืมแล้วถ้าเบรกไม่ได้อีกก็คงจะไปมองช่วง สี่สิบแปด อันนี้คือเป็นแนวต้านคร่าวๆที่เราอาจจะมองว่าเฮ้ย ที่เรามโนว่าขึ้นไปอีกได้อีกนิดหน่อยเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงไหนวะก็คงจะไม่พ้นสามราคานี้หรอกเพราะเราอย่าลืมนะครับเวลามันขึ้นเนี่ยคนมันโฟโม่มากๆนะเวลาที่คนโฟโม่มากๆเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าแนวรับไหนไอ้แนวต้านไหนมันจะรับอยู่อ่ะเราจะถูกทำลายหรือเปล่านะครับนั้นก็ตีไว้ทั้งสามแนวนี้แหละโอเคมาย่อยมาดูหน่อย ย่อยมาดูหน่อยนะครับสิ่งที่คาดการณ์ก็คือว่า ถ้าเรามองในภาพเล็กเราก็จะสังเกตเห็นเออว่ะน่าจะขึ้นไปถึงตรงนี้อีกนิดหน่อยของเราเนี่ยอาจจะขึ้นไปช่วงเนี่ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบช่วงนี้อาจจะได้เห็นขึ้นไปแล้วราคาทำ higher high ราคาทำ higher low เอ้ยไม่ใช่สิ lower high ก็คือราคาทำ high ที่สูงขึ้นแต่โมเมนตัมทำ high ที่ต่ำลง อาจจะเป็นสัญญาณจบรอบจริงๆเมื่ออยู่ตอนนั้นไหมเราก็จะสังเกตเห็นแนวต้านที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทแล้วก็อาจจะรอดูว่าโอเคอาจจะแบ่งขายก่อนไหมพอขึ้นไปติดตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นช่วงของการย่อแล้วนะครับแต่เรายังไม่รู้นะว่าตรงนี้จบรอบหรือยังหรืออาจจะขึ้นไปได้อีกนะครับ ช่วงของการจบรอบเนี่ยสมมุติว่า อ่าสมมุติเป็นแบบนี้แล้วกัน อันนี้เป็น ปึ๊บ สอง อันนี้สามสี่ห้าอ่าสมมุติขึ้นไปถึงตรงนี้ ช่วงเวลาที่จบรอบจะช้อนยังไงนี่คือคำถามแล้วก็ลง A B C สมมตินะว่ารอบนี้อ่ะขึ้นไปจบรอบเลยที่ยี่สิบเจ็ด ก่อนอ่ะก็อาจจะย่อลงมาตรงนี้ไหมอ่ะย่อลงมาในช่วงสิบห้า สิบห้าไหมสิบสองไหมอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ ช่วง เส้นนัยสำคัญ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก มีความเป็นไปได้แล้วตอนที่มันย่อลงมาขา C ตรงเนี้ย ขา C ตรงเนี้ยเราจะเข้าซื้อยังไงล่ะแน่นอนว่าเวลามันเป็นขาลงเรามี trend line นึกออกปะ เรามี trend line ที่บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยกราฟมันเป็นขาลงนะคุณก็รอมัน break trend line ไปก่อนเนี่ยย่อปุ๊บ break trend line แล้วค่อยเข้าซื้อ stop loss ที่ low ล่าสุดหรือรออะไรไหมเบรกเสร็จปุ๊บอ่าฉัน รอยก low ก่อน ยก low แล้วค่อยซื้อก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งแผนที่สามย่อลงมาปุ๊บตรงนี้สมมตินะมันย่อลงมา อ่าปุ๊บเด้งทำ ราคาทำ low ที่ต่ำลงแต่โมเมนตัมครับ ย่อลงมา แล้วทำ low ที่สูงขึ้น เกิดการขัดแย้งที่เรียกว่า bullish divergence อ่า แบบนี้ไหม แล้วพอเห็น bullish divergence ปุ๊บ ฉันก็แบ่งไม้เข้าซื้อ ใครที่ตกรอบ ใครที่ไม่อยากเสี่ยงนะครับ รอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งต้องรอจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสองอาทิตย์อาจจะเป็นเดือนๆก็ได้กว่าจะถึงสถานการณ์กราฟแบบนี้ ดังนั้น ใครที่ตกรถอย่าไล่ราคานะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ย คุณก็จะบอกว่ารู้งี้กูไม่น่าซื้อดีกว่า แต่ถ้ามันขึ้นคุณก็แค่เป็นหนึ่งคนที่โชคดีครับที่กราฟขึ้นไปแล้วคุณไม่ขาดทุน ขึ้นไปแล้วขายทันแล้วกัน ขึ้นไปแล้วอยากกำไรคิดแล้วกัน อืม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ แต่คนที่เคยติดดอยแล้วกว่าจะลงได้ยากลำบากมากนะครับ ตกรถด้วยก็ติดดอยนะครับ ตกรถได้เราเอาเงินทุนไปลงกับเหรียญอื่นได้นะที่เขายังไม่วิ่ง แล้วคุณติดดอยเนี่ยเงินทุนค้างอยู่ตัวเดิม แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเมื่อไหร่มันจะหลุดดอยนะครับ ดังนั้นรอได้รอสถานการณ์แบบนี้ผมว่าซื้อจุดที่เราได้เปรียบดีกว่านะครับ อ่าคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ช่องเราด้วยนะ หรืออยากสนับสนุนช่องเราทำได้ง่ายๆนะครับ ผ่านการสมัคร YouTube Membership เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือกดปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยนะครับ หวังว่าแผนของตัว Alpha และ ZIL เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆไม่เจ็บตัวกันสักเท่าไหร่นะครับโดยเวลากระชาวนาขอให้คนโชคดีในการเทรดโซนนี้ สวัสดีครับ